สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข่าวที่ค่อนข้างเป็นประเด็นร้อนเลยนะครับ จากกาญจนบุรี เรื่องสิงโตเลี้ยงที่หลุดออกมาจากบ้าน แล้วก็ไปทำร้ายชาวบ้าน มีคนเจ็บด้วย2คน ข้อมูลก็มาจากข่าวต่างๆ ที่รายงานกันมานะครับ เราจะมาลองไล่เรียงกันดูว่ามีอะไรสำคัญสำคัญบ้างในเรื่องนี้ คือเรื่องมันเริ่มที่อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรีคืนวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองครับ มีเหตุการณ์ที่แบบว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดได้ คือสิงโตที่คนเลี้ยงไว้ในบ้านเนี่ยมันหลุดออกมา
ค่ะ ซึ่งปกติเราไม่ค่อยได้ยินข่าวแบบนี้นะคะในบ้านเรา
ใช่ครับ ไม่ปกติเลย แล้วพอหลุดออกมามันก็เกิดเรื่องตามมาเลย สิงโตตัวนี้พอหลุดมาก็ไปเจอชาวบ้านแล้วก็เข้าทำร้ายทันทีเลยครับ มีคนเจ็บ2คน คนแรกนี่เป็นเด็กผู้ชายอายุแค่ 11 ขวบเอง ชื่อน้องอาทิตย์
ค่ะ เห็นข่าวว่าน้องอาการหนักเหมือนกัน
ครับ หนักเลยครับ คือมีทั้งรอยข่วนแล้วก็รอยกัดด้วย โดยเฉพาะตรงสะโพกขวา ตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายสุรศรีอยู่เลยครับ
โห แผลกัดนี่น่าจะรุนแรงนะคะ
ครับ ส่วนอีกคนเป็นผู้ชายอายุ 43 ปี คุณสราวุธ รายนี้โดนสิงโตข่วนที่ขา เย็บไป 4 เข็ม
อ๋อ ค่ะ
แต่ก็โชคดีว่าไม่สาหัสเท่าเด็ก ตอนนี้กลับไปพักฟื้นที่บ้านแล้ว
แต่ก็น่ากลัวอยู่ดีนะคะ การบาดเจ็บของน้องอาทิตย์นี่ก็น่าเป็นห่วงจริง ๆนะคะ คือพอมีทั้งรอยกัด รอยข่วน โดยเฉพาะที่สะโพกเนี่ยมันก็สะท้อนความรุนแรง แล้วก็สัญชาตญาณของสิงโตได้ชัดเจนเลยนะคะ แม้จะบอกว่าเป็นสิงโตเลี้ยงก็ตาม
ใช่ครับ ความเป็นสัตว์ป่ามันยังอยู่
ค่ะ สัญชาตญาณนักล่ามันไม่ได้หายไปไหน พอเป็นเด็กมาเจอแบบนี้มันก็น่าเห็นใจมากจริง ๆ ค่ะ
แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจเหมือนกัน คือเรื่องเจ้าของสิงโตครับ ทราบชื่อคือนายปริญญาอายุ 32 ปี
ค่ะ
แต่ประเด็นคือ เขาไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดานะครับ เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์
อ๋อ คนดังในโซเชียล
ใช่ครับ มีคนติดตามเยอะมาก ทั้งใน Facebook Instagram YouTube TikTok อะไรพวกนี้ แล้วเขาก็มักจะโพสต์คลิปเกี่ยวกับสิงโตตัวนี้ประจำอยู่แล้วด้วย
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ คือการที่คนมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ แล้วเลือกเลี้ยงสัตว์ที่ต้องบอกว่าอันตรายอย่างสิงโตเนี่ย มันก็ชวนให้เราคิดแล้วนะคะ ยิ่งมีข้อมูลเพิ่มมาอีกว่า คุณปริญญาคนนี้เนี่ยเหมือนเคยมีประเด็นไลฟ์สดที่ศูนย์รถยนต์จนเป็นข่าวใหญ่มาก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหมคะ เมื่อเดือนมีนาคม
อ๋อใช่ครับ มีข่าวอยู่พักนึง
ค่ะ มันอาจจะพอจะเชื่อมโยงได้ไหมว่า อาจจะมีลักษณะบางอย่างที่ชอบการเป็นจุดสนใจ หรือการแสดงออกที่อาจจะไม่ได้นึกถึงผลกระทบหรือความปลอดภัยรอบด้านเท่าที่ควรนักอะไรแบบนี้ค่ะ
หมายถึงว่าภาพลักษณ์ในโซเชียลกับความรับผิดชอบในชีวิตจริง อาจจะสวนทางกัน
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ คือการเลี้ยงสัตว์อันตรายแบบนี้เนี่ยมันต้องการทั้งความรู้ ความเข้าใจแล้วก็ความรับผิดชอบที่สูงมากๆเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องการทำคอนเทนต์ให้คนดูให้มันน่าสนใจอย่างเดียว
ครับ
ยิ่งพอเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ย การกระทำต่างๆ มันยิ่งถูกจับตามองมากขึ้นไปอีกนะคะ ทั้งในแง่การเป็นแบบอย่าง แล้วก็เรื่องความปลอดภัยต่อคนอื่นๆด้วย
ครับผม และที่นี้พอเกิดเรื่องขึ้นมาแล้ว ทางการหรือว่าคนในพื้นที่เขาจัดการกันยังไงต่อครับ
เรื่องนี้ตามข้อมูลคือผู้ใหญ่บ้านก็รีบรายงานในอำเภอเลยทันทีนะคะ แล้วตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ มีการตามจับสิงโต
ครับ จับได้ไหมคะ
จับได้ค่ะ โชคดีว่าจับกลับเข้าบ้านได้ตั้งแต่คืนนั้นเลยคืนที่เกิดเหตุ
อ๋อเร็วเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็เริ่มมีการคุยกันเรื่องค่าเสียหาย ค่าเยียวยาผู้บาดเจ็บระหว่างเจ้าของกับฝั่งคนเจ็บด้วย
อืม ผลกระทบที่ตามมาทันทีก็คือการจัดการสถานการณ์เฉพาะหน้าไปก่อน คนเจ็บไปโรงพยาบาล สิงโตถูกจับกลับมา แต่ว่าหลังจากนี้สิคะ ที่น่าจะเป็นเรื่องสำคัญต่อไป
ครับ เรื่องกฎหมายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือการดูแลสภาพจิตใจร่างกายของคนเจ็บในระยะยาว แล้วก็กระบวนการทางกฎหมายด้วย ตอนนี้เจ้าหน้าที่เองก็คงกำลังตรวจสอบอยู่แล้วค่ะว่า การเลี้ยงสิงโตตัวนี้เนี่ย มันถูกต้องตามกฎหมายไหม พวกพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า หรือกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์ป่าควบคุม
อือหือ ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่การพิจารณาเรื่องความเหมาะสมในการเลี้ยงต่อไปด้วยว่า จะให้เลี้ยงต่อได้หรือเปล่า
สรุปง่าย ๆ ก็คือ มีเหตุสิงโตเลี้ยงหลุดจากบ้านอินฟลูเอนเซอร์ทำร้ายชาวบ้านเจ็บไป2 คน เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาจัดการจับสิงโตได้แล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนดูแลคนเจ็บ แล้วก็เรื่องข้อกฎหมายต่าง
ใช่ค่ะ แต่เรื่องนี้มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดเหมือนกันนะคะว่า ไอ้เทรนด์การเลี้ยงสัตว์แปลกๆ สัตว์อันตรายเนี่ย โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่มีชื่อเสียง หรือคนที่อยากสร้างตัวตนในโลกออนไลน์
ๆ ครับ
มันมีเส้นแบ่งบางๆ อยู่ตรงไหนระหว่างความชอบส่วนตัวกับความรับผิดชอบต่อสังคม
อืม น่าคิดครับ
แล้วพอภาพลักษณ์ที่สร้างไว้อย่างดีในโลกดิจิตอลเนี่ย มันมาปะทะเข้ากับความจริงที่มันอันตราย แล้วก็ควบคุมไม่ได้แบบเนี้ย มันจะส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือหรือมุมมองของคนต่อปรากฏการณ์แบบนี้ต่อไปยังไงบ้าง ก็น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ